มครับ แล้วก็ปูนกาวครับปูนกาวปูกระเบื้อง ที โอ เอ ติดหนึบติดทนติดนานปูนกาวไม่ผสมปูนดำปูนกาวติดดีจนใครๆก็ต้องติดใจเลือกปูนกาวปูกระเบื้องจาก ที โอ เอ ขอบคุณบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบพระคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อในยกที่สองนะครับยกนี้ก็ไม่หนีด้วยนะครับก้องพนัส ขยับเข้าไปใกล้ๆโอ้มีแข้งซ้ายโดนเกี่ยวล้มลงไปครับยอดธงชัยเองก็ยังไม่รีบร้อนนะครับยกนี้ออกมานี่มีเน้นเจาะยางแล้วก็ต่อยหมัดตามสไตล์อยู่แล้วครับ
อ่ะยกแรกนี่สัญญาณความดุเดือดเร้าใจนี่เริ่มจะมาแล้วนะครับ ทั้งคู่ออกอาวุธกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราอาจจะเห็นมวยไทยห้ายกนี่ยกหนึ่งยกสองอาจจะสัก หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับดูครับโอ้โหกระโจนเข้าหาอ่าในในในก้องพนัสอ่าตัวใหญ่ตัวใหญ่คีบเด้งไปโอ้จับจับน่ากลัวเลยครับเหลี่ยมนี้พี่บอล
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับว้า โอ้โหดูมาอาจารย์ประวัติดึงแกะแย่งมาก่อนครับ ว้าเมื่อกี้จับในแล้วดูคึกคักเลยครับฝ่ายน้ำเงิน นี่ครับมาหาจังหวะหาจังหวะเดี๋ยวดูครับใครออกก่อนใครออกก่อนอืมดูว่า ยอดธงชัยแกก็ว่าง้างขู่รอไว้ก่อนแต่ว่าก้องพนัสครับก้องพนัส โอ้ยกำปั้นมากำปั้นกำปั้นอีกแล้วกำปั้น
โอ้โหเริ่มจะเน้นของหนักๆโอ้โห นี่แหละครับเอาแล้วครับ โอ้โห
โอ้
กรรมการนับนะครับทำท่าจะให้โอกาสนะครับแต่ลุกไม่ขึ้นเลยครับกรรมการต้องนับก่อนนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเช็คบินได้หรือเปล่านะครับยอดธงชัยทีมงานนี้สั่งเดินอย่างเดียวโอ้ยกระโดดถีบยังเมาอยู่ครับยังเมาอยู่แต่พยายามจะบวกศอกเหมือนกันเอาโดนอีกแล้วนะครับ
อ่ะฝืนไม่ฝืนก้องพนัสไม่ฝืนครับมาแต่อาการตอนนี้โอ้ไม่ดีแล้วครับมาแล้วก็โอ้โหดุจริงๆครับยอดธงชัยกะจะเช็คบินให้อยู่เลยครับอ้าวเช็คบินได้ไม่ได้เช็คบินได้ไม่ได้ครับ
โอ้ยมาแค่ง้างก็หวาดเสียวแล้วครับมากองพนัสเดี๋ยวก่อนมารอหายเมาก่อนอืดูโอ้ยดีครับมาติดกาดติดกาดนี่ครับตอนนี้มาทุกทิศทางแล้วยอดธงชัยโอ้โห มาต้นยกจับในได้สวยๆไปพระโดนกำปั้นครับอ่ะว่ากันต่อเลยครับช่วงปลายยกสอง
เอาแล้วครับยังเริ่มฟื้นแล้วนะครับเดินขยับเข้าหาไม่รอแล้วนะครับพลาดโดนนับไปโอ้ยโดนขวาอีกทีลงไปยุติการชกเลยนะครับ เริ่มจะฟื้นพอจะโดนจะเดินนี่ก็โดนบวกเลยครับ
ว่าจบไวครับวันนี้โอ้ยอดธงชัยทีเด็ดเก้าเก้าเช็คบิลเลยครับยกสองเท่านั้นครับ ไวกว่าคู่แรกด้วยครับ อ่าเนี่ยครับแกเงื้อเงื้อหมัดเงื้อศอกนี่โอ้น่ากลัวแหละครับคู่ชกนี่เห็นแล้วก็โอ้โห ตกใจอะครับ อ่าเดี๋ยวดูภาพช้าครับ ถือว่าเป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่ ชกแล้วสนุกดุเดือดนะครับดูภาพช้าครับ อันนี้นะนี่นับแรกเลยครับ อ่าแล้วก็นี่ครับโดนหมัดครับมาเซถลาเป็นนกปีกหักเลยครับ
นี่ครับจบไวเลยครับยกสองก็แลกกันแบบนี้ก็นี่ครับไม่ใครก็ใครก็ต้องลงไปให้กรรมการนับครับแล้วก็ยุติเลย